เอ่อทุกคนครับผม ผมโดนผมจะพาไปดูที่ TikTok ของผมนะครับ มันไม่ใช่ TikTok ใหม่หรอก มันเป็น TikTok เก่านะท่านผู้ชม คือผมทุกก่อนที่ช่องนี้จะเข้าอีกครับ ผมห้ามเล่น TikTok หนึ่งปีครับโดนห้ามเล่น TikTok หนึ่งปี ระงับเลยห้ามเล่น TikTok หนึ่งปี เพราะว่ามันยังไม่ได้ถ่ายกับผู้ใหญ่ ผมถ่ายแต่ตัวเองแล้วก็ อันนี้คือเขา ผมเคย TikTok โดนแบนไปครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ไม่โดนแบนแน่เพราะว่า มันไม่ใช่อันใหม่หรอก มันเป็นอันเก่าแต่ผมเลิกเล่นไปตรงนั้นอะผมก็เข้า TikTok ผมเลยนะ จุ๊บ อืมผมจะเข้า TikTok ผมมาปุ๊บ อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม TikTok ของผมมันเทพอยู่เลยว่าท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมทุกๆอืมอืมอืมนี่ท่านผู้ชม TikTok ผมนะ กดเข้าไปในนี้แล้วอันนี้คือชื่อ TikTok ผม อ่า ถ้าทุกคนไม่เห็นนะ ทุกคนดูนี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม อ่า อ่าพอเราได้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็ออก ออกนะ ออกแบบนี้นะท่านผู้ชม พอออกแล้วมาเข้าอย่างนี้ พอเข้าอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นให้ อ่าน่าจะเห็นชัดแล้วแหละ นี่นี่คือ TikTok ของผม อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ